ห้องนี้ R U O K คนที่หนึ่งกับผม มาด้วยนะครับผม แล้ว R U O K หัวแคนมาพร้อมกับลูกแคน พี เอส ไนน์ นี่ เอ้ย มาเยือนห้องไหไลว์โลแปด แล้ว เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย มาเลยมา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  เอ้ย R U O K แล้วโอมี่ ปักธงแรก
Double kill.
เรียบร้อย <coughs> ปักธงแรกโดนผมเก็บไป ปักธงที่สองอ่ะ ปักดิ อ่า คือปักธงแรกไปยังไม่พอจะมาปักธงสองใช่ไหม ได้ โยกขวา แดง โอ้โห เหลืองแม่งเอ้ย เหลืองมัน เหลืองมันแค้วเลยน้อง โอ้ย
Triple kill.
ปักธงสองตาย โอ้ย เอียเป็นเกียรติอย่างมากนะที่แบบเก็บปักธงไปสองคนจุ๊บมั่ว เชียเอ้ยนะ พี่อายุผมขอใส่กับพี่ได้ไหมอายุ ขอใส่กับพี่ได้ไหม ผมแพ้พี่ผมแพ้พี่หนึ่งหนึ่งไป ผมขอมาแก้ในห้องใหญ่ละกันได้ไหมพี่ มา เชียร์ อา ยู โอ เค บวกหนึ่งโลแปดบวกสอง ถึงหนึ่งหนึ่งผมจะแพ้ อ๋อใส่กับคนนี้ก่อนเหรอได้อายุบอกจากคิวสุดท้ายใช่ไหม โยกขวามา โยกขวาแดง แดง โยกขวา เฮ้ย
Kill.
เฮ้ยผมยิงลูกแคน อา ยู ไป พี เอส ไนน์ นี่ผมยิง พี เอส ไนน์ นี่เหี้ยเหลือแค่ อา ยู คนเดียวเฮ้ย เสีย อา ยู โอ เค บวกหนึ่ง โลแปดเมืองลาวบวกสอง เก็บคนของ อา ยู โอ เค ไปหลายคนมา โยกขวาเฮ้ยแดง แดง มา โอ้ย